มาถึงช่วงนี้นะฮะเที่ยวหวาจะพาไปเปิดเป๋าซุปตา
และวันนี้แฟนๆจ๋ากรี๊ดได้เลยนะจ๊ะ
ครับผม
กระเป๋าของNuNewค่ะ
นี่
เปิดเป๋าซุปตา ในเวลาเปิดเป๋าซุปตาและใครกับผู้ชายแห่งชาติNuNewค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องเพลงกระเป๋าNuNewก่อนวันนี้ ใบนี้เลย
ครับ
ไปยังไงใบนี้ยังไง
ก็เริ่มจากกระเป๋าก่อนเลยแล้วกันครับใบนี้เฮียซื้อให้ครับ เฮียซื้อให้ครับ
อันนี้คือบอกหรืออวด
บวชครับ <laughs> รวมไปเลยครับบวช
เหรอ
ทั้งบอกและอวดครับ
ยังไงเฮียซื้อให้
ใช่ครับเฮียซื้อให้เป็น ของขวัญปีที่แล้วครับใช่
ก็ติดตัวตลอด
ก็มีใช้บ้างเปลี่ยนบ้างครับแรกๆก็จะใช้บ่อยหน่อยพอสักพักหนึ่งก็บอกเฮียเฮียใช้บ่อยไปแล้วเดี๋ยวน้องเยินก็เลยเอาน้องไปพักก่อนครับเปลี่ยนใบบ้าง
หรือจะอ้อนเพื่อขอใบใหม่
เฮียซื้อใบใหม่ให้หน่อยใบนี้มันนานแล้วอยากได้ใบใหม่มาใช้
เรียกว่าสะพายปุ๊บเหมือนมีเฮียอยู่ข้างๆ
ก็อย่างนั้นก็ได้ครับ
เขาเขินน่ารักนะคุณ อยากดูข้างในมีอะไรบ้างคะNuNew
ครับข้างใน
มีเฮียหรือเปล่า
ไม่มีครับ <laughs> เฮียจิ๋วนะครับยัดตัวลงไป ข้างในอ๋อข้างในก็ มีหลายอย่างเลยครับที่พก
โอ้เห็นกระเป๋าเล็กเขาแน่นของอะค่ะ
อย่างแรก กรรไกรตัดเล็บ
ทำไมอะเธอ
พกกรรไกรตัดเล็บด้วยครับเพราะว่า เหมือนแบบเราทำงานแล้วแบบบางวันอาจจะต้องซูมนิ้ว ก็เลยแบบเผื่อว่าบางวันลืมตัดเล็บครับก็เลยพกมาด้วยดีกว่า
นิดนึง
ใช่ครับ
อ่ะชิ้นต่อไปค่ะ
แล้วก็ มีแมสด้วยครับ
อันนี้แม้ก็สำคัญนะเธอช่วงนี้เนาะ
ใช่ แมสสำคัญครับอันนี้ขาดไม่ได้เลยครับมีเสียงกุ้งกิงกุ้งกิง คิดว่าอันนี้ทุกคนก็ต้องมีในกระเป๋าครับ
ต้องมีต้องพก
กุญแจบ้านครับ กุญแจบ้านและแต่ของผมมีรีโมทประตูด้วยครับ
เห็นไหมต้องพก
ใช่ครับ
เคยหายไหมเธอแยกกันอย่างเงี้ย
บางวันก็ลืมแล้วก็บางวันนะผมลืมรีโมทประตูไว้ในบ้านครับซึ่ง ก็เข้าบ้านไม่ได้
ก็เป็นเธอลืมเธอก็ค้างกับเฮียสิคะ
ไกล <laughs> ไกลจากบ้านผมมากเลย
คือต้องบอกเฮียว่ามาอยู่ใกล้ๆหน่อย
อยู่กับ แต่ปกติก็อยู่เจอเฮียทุกวันอยู่แล้วครับ
ต้องเขินตลอดนะคุณ
ต่อไปก็ อันนี้เป็นบัตรประชาชนครับ กับบัตรธนาคารอย่างนี้ไม่มีอะไรครับความไว้ดีกว่าเขินครับ
ต้องมี
แล้วก็เป็นเงินสดอันนี้
เธอเห็นไหมต้องมีเงินสดด้า
พกไว้บ้างครับเผื่อ
อันนี้ยืนยันว่าพกไว้บ้าง
<laughs> ก็พกไว้สักหน่อยละกันครับเพื่อแบบเผื่อโอนไม่ได้ครับหูฟังบลูทูธครับ
ฉุกเฉินต่างๆ มีสลักชื่อด้วยใช่ไหม
เป็นNuNewครับ ว้าว จริงๆอันนี้แฟนๆเป็นคนทำให้ครับ แม่แม่แฟนคลับเป็นคนทำให้ครับแล้วก็สลักชื่อNuNewด้วยแล้วก็เป็นแมวครับ
เออ
ใช่ครับเป็น อีโมจิแมวอยู่ข้างๆครับ
แมวน่ารักน่ารัก
ประกบหน้าหลังครับจริงๆเฮียก็มีแบบนี้เหมือนกันครับ
เออ เอาคือเป็นหูฟังคู่ต้องยอมนะแม่ๆเนี่ยเพราะเขาใช้จริงนะคุณดูสิ
ใช้จริงครับจนน้องเริ่มจะเยินทุกวันแล้วครับ
เห็นไหม เออ
<laughs> ต่อไปก็อันนี้เป็นน้ำตาเทียมครับ
มันสำคัญนะใช่ไหม
แต่ปกติผมอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นครับแต่คนที่ใช้บ่อยก็คือเฮีย
พกเผื่อเฮีย
เหมือนแบบเฮียชอบพอสมมติอ่ะเฮียซื้อมาแล้วครับแล้วเฮียก็พกไว้แล้วเฮียก็ชอบไปลืมไว้ตรงนู้นตรงนี้ใช่ผมก็เลยแบบอ่ะพกอันนี้ละกันแต่จริงๆจะเอาให้เฮียครับเพราะว่าแบบ เฮียชอบทำหายเฮียทำหายก็อยากเอาอันนี้ให้ใหม่แต่พี่เลี้ยงบอกว่า ให้ผมพกไว้นี่แหละเพราะว่าถ้าให้เฮียไปเดี๋ยวเฮียก็ทำหายอีก
ก็หาอีก
ใช่ครับก็เลยผมก็พกไว้ดีกว่าอันนี้อย่างสุดท้ายแล้วครับเป็น
เออ
power bank ครับ power bank อันนี้ก็ มี story นิดนึงเหมือนกันครับ
ยังไง
ผมซื้อ power bank กับสายชาร์จอันนี้มาจากร้านสะดวกซื้อที่หนึ่งครับตอนที่ไปเที่ยวตอนนั้นไปเที่ยวกับเฮีย <laughs> ทำไม
อะไรอะไรก็เฮียอะไรก็เฮียอะไรก็เฮีย
ของในนี้รู้สึกว่าที่หนูเฮียอยู่ในทุกๆอย่างเลยนะ
เหมือนเฮียอยู่ในชีวิตเลยตอนเนี้ย
เอ๊ะ <laughs> เหมือนเฮียอยู่ในของทุกๆอย่างในกระเป๋าของผมเนี่ยครับ
เออ
ก็อันนี้ตอนที่ไปเที่ยวกับเฮียมาตอนนั้นเหมือนเราไปเกาะครับ
อ่า
ไปเกาะแล้วแบบตอนนั้นไม่มีที่ชาร์จไม่มีเต้าเสียบให้เสียบสายชาร์จอย่างเงี้ยครับก็เลยไปหา
อ่า
power bank ซื้อดีกว่าเพราะตอนนั้นแบตกำลังจะหมดแล้วครับเดี๋ยวจะ กลับมาไม่รอดครับเดี๋ยวจะไม่มีเปิด
เออ
Google Map กับที่พักครับ ใช่ก็เลยซื้อมา
เรียกว่าเป็น power bank แห่งความทรงจำ
ก็ความทรงจำอยู่ครับก็ใช้มานะ ก็หลายเดือนแล้วครับ
เมื่อกี้มีหูฟังอ่ะช่วงนี้ต้องฟังเพลงอะไรเหรอคะ
ช่วงนี้ต้องฟังเพลง หมอนอิงอยู่แล้วครับ
เออ
ใช่ซิงเกิลแรกของผมเองครับ
ฉันอยากฟังแบบสดๆสักท่อนนึงอ่ะเพลงนี้อ่ะ
เป็นให้ใจทั้งนั้นที่เธอต้องการทำได้ทั้งนั้นเธอเป็นเธอขอแค่ได้ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอไม่ได้หวังอะไรมากมาย เป็นใครสักคนที่เธอคุ้นเคย เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เธอเชื่อใจ คำว่าคนรักยังไกลแค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ
เลิศ อยู่คุณค่ะขอบคุณค่ะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณNuNewมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอตัวไปหาหมอนอิงก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืม
อ่ะนั่นคือความน่ารักของน้องNuNewนะครับผมเวลาหมดลงแล้วฮะ
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวลากันไปด้วย MV เพลง Vacay ซิงเกิลน่ารักปล่อยใจของพี่กอล์ฟ F Hero X Nene featuring Win Metawin ครับ
นะคะลากันไปก่อนนะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ